ภาพ day ยังไม่ จะบอกว่าเป็นสัญญาณ คือ ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาราคาก็ดูเหนื่อยเนาะขึ้นมาก็โดนขายนะครับขึ้นมาก็โดนขายแต่อย่างที่ผมบอกว่ามันก็ยังไม่หลุด แนวรับเล็กๆอย่าง1ชั่วโมงก็ยังไม่หลุด นะเพราะฉะนั้นเมื่อภาพของ1ชั่วโมงยังไม่หลุด ยังลุ้นไปต่อได้นะครับคือตอนนี้ตั้งแต่ time frame ระดับ1ชั่วโมง4ชั่วโมง day ควรจะเน้นไปทางฝั่ง buy แต่ day เนี่ยมันไม่ย่อให้เข้า day เนี่ย day น่ะ ให้ไปรอ 2,800 ถ้าจะ buy นะ ตอนเนี้ยจะให้มา buy ตรงเนี้ยไม่เอานะ ครับสำหรับ day รอย่อก่อน day ยังไม่ย่อเลยผมก็สารภาพตามตรงว่าไม้ day เนี่ยผมไม่ได้มาตั้งแต่นู่นน่ะ20 ธันวา ไม่ได้เล่นไม้ day เลย คือ TPSL มันไม่เท่ากัน นะครับเพราะนั้นถามว่าตอนนี้เองผมเองก็ได้เล่นแค่ไม้ตั้งแต่4ชั่วโมงลงไป นะครับก็มีเล่นเยอะแยะ5นาที15นาที1ชั่วโมง4ชั่วโมงอุ้ยเล่นเยอะแยะผมยังมีออเดอร์เยอะแยะครับ นะเพราะฉะนั้น ถึง day ไม่ได้ผมก็ไม่ได้เสียดายหรอก นะถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปดีๆให้มันขึ้นเถอะ นะถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นแข็งแรงแบบนี้เล่นง่ายๆอย่ามาย่อให้มันปวดหัวสวิงให้มันเยอะ ก็ไป นะครับเพราะฉะนั้นในมุมของผมเองก็ต้องบอกว่า ไม้ day ถ้าจะเล่น รอ 2,800 ถ้าไม่ย่อถึง 2,800 ไม้ day อยู่เฉยๆก่อน อย่าเพิ่งทำอะไร นะครับเพราะตอนนี้สภาวะจริงๆอ่ะ day เนี่ยอยู่ในสภาวะที่แพง แล้วขึ้นไม่พักแบบนี้มันก็ overbought ด้วย แล้วมาใกล้ต้านแล้วด้วยต้านตรงนี้ก็คือแถวๆสัก 2,900 นี่แหละ นี่ก็คือต้าน เพราะนั้นมันอาจจะแกว่งเหวี่ยงสะบัดแกว่งอะไรใดๆก็ช่างเนี่ย 2,900 กลมๆนะ มันจะมีล้น high ขึ้นไปนิดนึง นะครับยังมีต้านอยู่ 2,900 นะเพราะนั้น ต้องบอกว่าแพงมะแพง ตอนเนี้ย เพราะนั้นถ้าเกิดคิดจะถือจังหวะ day ตอนนี้ยังเล่นไม่ได้เลยอย่าพูดถึงยาวอะไรมากมายเลย day ตอนนี้ผมว่า ควรจะระวัง ไม่รีบเข้าไป นะครับไม่รีบเข้าไปเดี๋ยวถ้าเกิดจะเล่นเดี๋ยวไปดูจังหวะสั้นๆเอาควรเคาะสั้นๆกำไรสั้นๆแล้วก็ออกกำไรแล้วก็ออกย่อมาก็เข้าเข้าแล้วก็ออกแค่นั้นพอ ออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออกแค่นั้นเอง นะครับเพราะนั้นตอนนี้ day ยังไม่มีอะไรยังทำอะไรไม่ได้ครับ ถามว่าอย่างที่คุณบอยบอกเอ้ยมันเป็นสัญญาณไหมสัญญาณกลับตัวหรือเปล่ามันก็ ถ้าเกิดพูดกันใน สัญญาณกลับตัวของแท่งเทียนมันก็ใช่แหละแต่อย่างที่ผมบอกว่าส่วนตัวผมเองผมจะไม่ใช้ ในจังหวะที่ถ้าเทรนด์เป็นขึ้นเนาะผมจะไม่ใช้เพื่อ หาจังหวะลง นะครับผมจะหาจังหวะย่อเท่านั้น ย่อมาที่รับแล้วมีจังหวะให้เข้าไหมอย่างนี้ย่อมาที่รับแล้วมีจังหวะให้เข้าไหมอะไรอย่างนั้นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เทรนด์มันเป็นขึ้นอยู่ ให้เราไปสู้เนี่ยนี่ก็สัญญาณนี่ก็สัญญาณถูกว่านี่ก็สัญญาณนี่ก็สัญญาณเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่ามันจะทำให้เราไปสวนเทรนด์เปล่าๆนะเพราะฉะนั้นเอาไว้ให้มันย่อก่อนค่อยว่ากันนะครับย่อมาเดี๋ยวมาดู 2,800 เนี่ยถ้าเกิดจะใช้แท่งเทียนนะรอดูมันย่อมา 2,800 เนี่ยแล้วมีสัญญาณไหม ถ้ามีสัญญาณเข้ามาก็นั่นแหละเอาไว้เล่นจังหวะแบบนี้สำหรับผมนะสำหรับผมที่ใช้แท่งเทียนเนี่ย ใช้ในตำแหน่งที่มันเหมาะสมนะครับ4 ชั่วโมงยังอยู่ในทิศทางของฝั่งขึ้น นะครับยังอยู่ในทิศทางของฝั่งขึ้น ถ้าจะบอกว่ารับ4 ชั่วโมง รับ ของ4 ชั่วโมงเนี่ย นู่นครับ 2,830 เพราะนั้นถามว่า4 ชั่วโมงยังอยู่ในจุดที่ถ้าเกิดจะเข้าไม้4 ชั่วโมงนี้ยังเข้าไม่ได้นะ ยังมองว่าอาจจะสูงไปสักหน่อย นะครับอาจจะยังสูงไปสักหน่อยนึง นะเพราะนั้นถามว่ารับเดิม4 ชั่วโมงเนี่ยมันจะอยู่ที่ 2,830 นะเพราะนั้นถามว่าถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยเคลื่อนตัวอย่างที่ผมบอกว่ามันอาจจะไซด์เวย์ในสัปดาห์นี้ก็คือกรอบเนี่ย เพราะนั้นถ้าฟังวิเคราะห์มาเนาะ สัปดาห์นี้เราลุ้น2ท่า โดจิกับขึ้นเลย โดจิกับขึ้นเลย2มุมนี้ คือดูแล้วฝั่งบายยังดูที่จะน่าเล่นกว่า นะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดว่ามันมาโดจิก่อนได้ไหมล่ะสัปดาห์นี้ได้ ถ้ามันมาโดจิก็คืออะไรก็คือ sideway ถูกปะ นะครับก็คือ sideway ทีนี้ถามว่าถ้า sideway ขนาดระดับ week เนี่ย มันอาจจะลงมาถึงเนี่ยครับ 2,830 ได้นั่นหมายถึง4 ชั่วโมง อาจจะเข้ามาอยู่ในโหมดของการ sideway ในกรอบ แนวต้านที่บริเวณ 2,890 นี่แหละกลมๆนะเพราะนั้น ถ้า1ชั่วโมงตกเทรน1ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีแนวอยู่ประมาณ50แถวนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่า1ชั่วโมงตกเทรน1ชั่วโมงหลุด 2,850 ลงมา ก็ให้ระวังว่าราคาก็จะลงมาที่แนวรับบริเวณ 2,830 ซึ่งเป็นแนวรับระดับ 4 ชั่วโมง นะครับ ก็อาจจะลงมาทดสอบที่แนวนี้ก่อน แล้วค่อยพิจารณากันอีกทีว่าหลุดไม่หลุดนะครับ ถ้าไม่หลุด ผมก็มองว่ามีโอกาสที่จะดึงกลับมาเล่นในกรอบ ก็คือกรอบ 2,830 ถึง 2,890 นะครับ ถ้าไม่หลุดนะ ถ้าไม่หลุด 30 นะครับ ก็จะเก็งไปว่าอ่ะถ้างั้นน่ะ week ที่แล้วอ่ะส่งบวกมา week นี้ก็จะเป็น sideway แล้วก็ไปลุ้นขึ้นต่อสัปดาห์ที่ 3 และสัปดาห์ที่ 4 หรือถ้าเกิดแบบช้าหน่อยขึ้นแบบช้าหน่อยก็จะเป็นสัปดาห์ 1 2 3 และ 4 ก็ยังลุ้นในฝั่งขึ้นมากกว่า ถ้าไม่หลุด 2,830 ก็คือแนวนี้ นะครับ เพราะนั้นถามว่าตอนนี้ยังให้น้ำหนักไปทางฝั่ง buy ไหมใช่ยังฝั่ง buy ครับ แต่ว่าต้องบอกว่าแนวรับถ้าเกิดว่าพูดถึง 4 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะลงมาลึกสักนิดนึง นะครับ